ตอนนี้ก็ออกจากร้านยาแล้วนะคะ ยาแพงกว่าเก่า จากหลักร้อยเป็นหลักสองร้อย สองร้อยกว่าสองร้อยกว่าโคนเนาะ ก็แต่ก็ต้องซื้อ เพื่อตัวเรา โมนาพาเดินลัดเลาะไปดีกว่า
ได้ยาตัวนี้มา หนาวหนาว
อันนี้ก็เป็นสวนสาธารณะนะคะเนาะ สวนสาธารณะเล็กๆใน ในหมู่บ้าน พาดูถึงสวัสดิการสวัสดิภาพ หรือว่าอะไรอะไรของบ้านเขาเนาะ ดูเพื่อเปิดหูเปิดตาค่ะ อันนี้ก็เป็นพื้นนิ่มๆนะคะ พื้นไม่ ไม่แข็งกระโดกนะคะ พื้นนิ่มๆเนาะ ล้มมาก็ไม่เจ็บนะคะ โมนาไม่นั่งหรอกนะ โมนาจะอ้วก <laughs> หมุนๆแล้วโมนาจะอ้วก อายุเราไม่ไหวแล้วค่ะเนาะ ก็เป็นของเล่นในหมู่บ้านนะคะสำหรับ ทุกคนที่มาออกกำลังกายเนาะ ไม่ใช่ของเล่นเป็นเป็นจุดออกกำลังกายนะคะ ก็มีหลายอย่าง มากมายเนาะ เล่นยังไงบ้าง เดี๋ยวโมนาจะพาไปดูอีกทีนึง ดูเขาหมุนที่เขาหมุนเพราะแรงลมนะคะ กังหันเนาะ หมุนเพราะแรงลม แบ่งกันชมค่ะ สามโมงกว่านะคะ สามโมงเย็นกว่าเนาะ มืดละ เริ่มมืดละ สะอาดนะคะ พูดถึงว่าก็ไม่ได้เป็นสนิมเป็นอะไรเนาะ เขาก็ยังถือว่าสะอาดอยู่นะคะ ตืด อันนี้ขึ้นไปยังไงก็ไม่รู้ บลืบ อันนี้มีเชือก บลืบ ห้อยโหนกันไป โหนไม่ไหวแล้วค่ะ แข็งดีแท้ บลืบ บลืบ ต่างระดับ แต่พื้นนิ่มๆนะคะ พื้น กันกระแทกได้อย่างดีเลยนะคะ พื้นอะ มีหลากหลายเครื่องออกกำลังกายเนาะ เขาก็ทำแบบมีเหล็กมา แต่มั่นคงมากเลยนะคะ น้ำหนักเป็นร้อยก็ไม่ทรุดค่ะแบบเนี้ย ก็มีการออกกำลังกายแบบไหนบ้าง เขาก็จะมี มีบอกนะคะ ห้อยโหนแบบไหนเนาะ สาธารณะ สำหรับท้อง ฟิตหน้าท้องแล้วก็หลังเนาะ ทำท่าไหนอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ อันนี้ที่เราเห็นตั้งๆเมื่อตะกี้นี่ไง อันนี้สำหรับขา เขาก็จะบอกว่าขาออกแบบไหน ฟิตย่อเนาะ อืม เขาบอกนะคะ อันนี้ก็ได้ขา ฮอลเลเดน อันนี้ก็ให้เราอยู่ท่าตั้งแบบนี้นะคะ อันนี้ยืนตรงปลายๆเนาะ ใช้ปลายเท้านะคะ อันนี้ก็ใช้เท้าแล้วก็ย่อขึ้นย่อลงเนาะ พูดได้ค่ะ แต่เคยทำไหม ฮึ ไม่เคยทำ ก็พูดตามภาพนี่แหละเนาะ ห้ามฟุตบอล ห้ามคุณหมาเข้ามาในนี้นะคะ ก็ดีนะคะ เล็กๆน้อยๆของ ชุมชนเนาะ ทุกคนสามารถมาออกกำลังกายได้นะคะ Overkropp ส่วนบนของร่างกายเนาะ อันนี้ โหน อันนี้ไม่เห็นเห็นเลย อันนี้สองห่วงไม่เห็น สองห่วงไม่เห็น แต่มีท่าอันนี้ มีเหล็กอันนี้ให้เห็น สองห่วงไม่เห็น มีเชือกให้เห็นเนาะ เมื่อตะกี้เนาะ มีอันนี้ ตามนี้ค่ะ อุปกรณ์ ออกกำลังกายของหมู่บ้าน อยู่ติดกับรหัสนะคะ กังหันไม่ใช่รหัส <laughs> โอเคค่ะ โมนาพาเดินกลับบ้านเนาะ เดี๋ยวไปนั่งคุยกันในบ้านต่อหนาวแล้ว ต้องรีบเดินไม่คุยแล้วนะคะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นพลังและกำลังใจกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ใช้ชีวิตแบบพอเพียงเนาะแล้วก็ยิ้มสู้กับปัญหาที่จะเกิดนะคะ สู้แล้วเราต้องแก้ไขนะคะ ปัญหาอะไรที่มีเข้ามาในชีวิตของเราเนาะ เป็นกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ